จะทำห่อหมกนะคะ หมกปลาช่อนนะ อันนี้ใส่ใบยอกับ
ต้มเนื้อเปื่อยแล้วก็ย่าง
ใบโหระพานะคะ จะได้หอมๆอร่อยๆเนาะ
5 โลต้ม แซ่บ
นะคะ
เป็นเนื้อเปื่อยเนื้อเนื้อเป็นแบบนี้
อันนี้ก็ตักปลาชิ้นปลานะคะในปลาท้องนา
ที่จะทำเกี๊ยวก็ได้เย็น
แซ่บ
ทำก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็เอาไข่เนื้อเปื่อยต้มแซ่บก็แค่ไปปรุงใส่น้ำปลาใส่มะนาวใส่พริกก็เป็นต้มแซ่บกัน
ปลานะคะนี่ใส่กระทงใส่น้ำเยอะๆกะทิเยอะๆจะได้แซ่บๆ
ใส่ตามร้านทั่วไปอะ ใช่ปะล่ะ ไข่ๆกับเหล้าแบบไหนก็ได้กับเหล้าต้มแซ่บไข่ๆต้มแซ่บ แต่ต้มแซ่บก็ทำได้ที่จะทำก๋วยเตี๋ยวแล้วอะแค่ไปบีบมะนาวเดี๋ยวเก็บมะนาวนะบ้านมันพอมีอยู่ เก็บมะนาวมาบีบไว้ตามพริกสดใส่แล้วก็ ได้น้ำปลาได้อะไรก็ปรุงเป็นต้มแซ่บ
นี่มีพุงปลาด้วยนะคะอันนี้
จะได้สดน้ำด้วยอยู่
พุงปลา
เดี๋ยวเนื้อเล็กก็ถ้าเนื้อย่างก็เดี๋ยวก็ย่างนิดนึงย่างกินพอๆกันไปเลย
หลานอยากทานกันจัดให้ มาจากชลบุรีนะ มาทำห่อหมกถึงเมืองกาญ <laughs> ใครอยากทานมาได้เลยจ้า
ทีเดียวหมกเลยไม่ตายพี่มา เดี๋ยวตอนไหนก็ได้มีเนื้อ5 โลเนื้อเส้นเนื้อ 5 โล
ห่อหมกนะคะ ไว้ ลืมใส่ใบตอง <laughs> ลืมใส่ใบตอง
คือเตี้ยตอนไหนก็ได้เรื่องเนื้อเลือกก็เรียกก็เป็นแซ่บตอนเย็นนี่คือทำให้เลือกก็เรียกค่อยว่ากันจะย่างเนื้อสัก2 โล3 โลก็ว่ากัน
นะ
แต่ก็กินเคี่ยไปเรื่อยๆ
พี่ต้มมาเนี่ย
เลือกที่เขาจะทำเตี้ยตอนไหนก็ได้ก็ตุ้นเหมือนกันตอนไหนก็ได้ไม่เป็นนะ
เอาตู้เย็นนะ
เนื้อถ้าเส้นเนื้อ 5
แล้วพอยัง
ใส่พริกเลยเลยลูก
โลเลือกเราก็กินต้มแซ่บตอนเย็นนี้
เด็กๆกินได้ปะ
กี่นาทีแล้ว
แล้วเราก็เนื้อต้องนอกไปย่างสักหน่อยก็ได้
มันไม่มีเด็กกินนะ
ย่างเส้นนอกไปย่างให้กิน
โอ้ยหกเลย
หลับเลย
มันไม่มีเด็กกินนะ
แต่ระวังเข้า
ตู้สอง
ใครอยากทานมาได้เลยนะคะห่อหมกปลาช่อนนา
มีของกินแล้วนะ
อร่อยอร่อยจ้า
ปลาตายเป็นปลา ปลาเพียงปลาเด็ก
ใบจงก็กัดเองนะ ใบจงก็กัดเองทำเองหมดเลย
ต้มพรุ่งนี้วะ
ลูกหลานอยากกิน นานๆเจอกันทีนะ
พรุ่งนี้เช้าต้มนะ
วิทปลาในท้องนา
เออจะต้มก็ได้นี่มันเตามีนั่น นึ่งปลาอยู่
ไม่ได้กี่นาทีแล้วนะ มันจะเลยนะมันจะลงไม่ได้
เดี๋ยวตรงนี้เอา มกเอาได้เดี๋ยวผมเอามาเสียไว้เตาเลย
อ่ามันมีแก้วอยู่เนี่ยเอาไหม เดี๋ยวแก้วกินเลย เอาเดี๋ยวแก้วกิน
โอ้ย ลูกปิด
ต้องให้แก้วมันเย็นยังไม่เย็นมันเละ
กดปิดวิดีโอ
เดี๋ยวไม่ล่ะ มีวะ
แซ่บเวอร์จ้า
เออคนนี้ได้เจอกัน
หนูเอาถือด้วยก็ได้
กินให้หมดแล้วกัน
เดี๋ยวพี่ออฟมาอยู่พรุ่งนี้
กินให้หมดกระปุกแล้วกัน
เจอกัน
น้ำกะทิ
ไปเพื่อนก็ไปเยี่ยมใครที่นี่
สดอร่อยอร่อย
ไปที่
ไปเยี่ยม